สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ ห้า มีนาคม หกแปด นะครับก็ก่อนรับชมแนวทางของวันที่ห้านะครับเรามาสรุปผลวันที่สามก่อนนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักผมให้เด่นไปที่สองและก็สามนะครับสูตรฟันไปที่สองแล้วก็ระวังด้วยเบอร์เลขหามผล สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะครับก็ในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับแต่ที่ผมให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็มาเบิ้ลสี่ สี่ อ่า สี่หนึ่งหนึ่งบนนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่งหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็มาที่สี่หลักหน่วยล่างหลักร้อยบนนะครับก็มาทั้งสองตัวนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับในส่วนของสูตรใหม่นะครับเด่นห้ากับสองนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่ห้ากันนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับของสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่หกและก็เจ็ดนะครับสูตรฟันไปที่หก ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคู่สองตัวสี่ชุดหลักนะครับก็จะมีหกห้าแล้วก็หกแปดนะครับแล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับสำหรับชุดสองตัวสี่ชุดหลักนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ห้า หก แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ห้า แปดและก็หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหกและก็เจ็ดนะครับ ในแนวทางวันที่ห้านะครับไม่ชนกระเด่นสามตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็ย้ำเสมอในทุกๆคลิปนะครับก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับอาจจะมาหก ห้า หก แปด หก หนึ่งหรือ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่งนะครับ สำหรับหก ห้า เจ็ด ห้านะครับอยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็หก แปด เจ็ด แปดนะครับก็อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับแล้วก็ หก หนึ่ง แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับถึงแม้จะไม่มีอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับแต่ หก ห้า หก หก ห้า เจ็ด ห้า หก แปด เจ็ด แปดนะครับมีอยู่ในชุด สี่ตัวเน้นนะครับของชุด สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่เด่นสองตัวนะครับหกกับเจ็ดจะมาเป็นคู่สองตัวกับห้า แปด หนึ่งนะครับใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับเด่นสองตัวหกและก็เจ็ดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่หกตามสูตรฟันนะครับเพราะว่าหก ในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับชนมากกว่าเจ็ดประมาณสามสูตรนะครับ ก็ เน้นไปที่หกไว้ก่อนนะครับในส่วนของตัวรองเจ็ดนะครับก็ย้ำเสมอว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับใครชอบเจ็ดก็นำไปใช้เป็นตัวรองไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็ระวังไว้ด้วยเช่นเดิมนะครับตามสูตรยังให้ระวังกันไว้เช่นเดิมสำหรับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ คู่สองตัวนะครับก็เน้นไปที่หก ห้า หก แปดนะครับเน้นคู่หกไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกคู่ตัวตัวจากคู่ห้าแล้วก็แปดนะครับ ชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับแล้วก็รองไปที่เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับสี่ชุดหลักนะครับในแนวทางที่ห้านะครับ ให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกว่า ตัวจับคู่ห้านะครับชนกระเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เด่นสองตัวหกกับเจ็ดจะมาคู่กับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรฟันไปที่หกแปดนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับส่วนตัวผมก็จะชอบไปที่ หกแปดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชอบอยู่พอสมควรสำหรับคู่หกแปดอย่างที่บอกนะครับแปดมาชนกระเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับและก็ที่และก็ที่สำคัญนะครับชนกับเลขกำลังวันนะครับห้าแปดเก้านะครับเลขกำลังวันของวันพุธก็จะมีห้าแปดเก้า เพราะฉะนั้นคู่หกแปดนะครับก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวมากที่สุดนะครับชุดรองก็หกห้า เจ็ดห้า เจ็ดแปดตามลำดับนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับเน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับห้าหกแปดนะครับชุดนี้นะครับทั้งห้าทั้งหกและก็แปดนะครับ ชนทั้งเลขกำลังวันแล้วก็เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาเป็นคู่สามตัวมากที่สุดนะครับชุดรองนะครับให้รองไปที่ แปดหกแปดนะครับรองไปที่ ชุดเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็รองไปที่สี่หกห้าตามลำดับนะครับใครชอบตัวรองนะครับเจ็ดนะครับก็นำเจ็ดมาแทนหกนะครับก็จะได้สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดและก็ แปดเจ็ดแปดนะครับก็จะได้ชุดสามตัว ของตัวเด่นเจ็ดนะครับใครชอบตัวไหนก็ นำมาปรับเปลี่ยนได้ในชุดสามตัวนะครับส่วนตัวย้ำนะครับว่าผมชอบไปที่หกนะครับ แล้วก็หก ห้า หก แปดนะครับแล้วก็ชุดสามตัวห้า หก แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ห้านะครับแล้วก็รองไปที่แปดนะครับ ก็เน้นสองตัวนี้ไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกชนกับเลขกำลังวันนะครับห้า แปด เก้านะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้มีโอกาสมา มากที่สุดนะครับแล้วก็รองไปที่หนึ่งนะครับ ต่อกันที่ลาวนาสุหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ศูนย์และก็เก้านะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ สำหรับคู่สามตัวสองตัวนะครับก็นำสองสูตรมาจับเป็นคู่วินสามตัวสองตัวเช่นเดิมนะครับคู่สามตัวนะครับ ก็จะได้หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เก้านะครับแล้วก็หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ คู่สองตัวนะครับจะได้หก ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็เจ็ด เก้านะครับสำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่หก ศูนย์ เก้า หก ศูนย์แล้วก็หก เก้านะครับก็จะให้เน้นไปที่คู่ที่มี หกนะครับแล้วก็ตัวจับคู่ศูนย์และก็เก้านะครับ อย่างที่บอกนะครับเก้าไปชนกับเลขกำลังวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ระวังนะครับ ชุดสามตัวเน้นนะครับหก ศูนย์ เก้าแล้วก็หก ศูนย์ หก เก้านะครับตามที่สูตรเน้นไว้ให้นะครับ สำหรับเด่นสองตัวศูนย์กับเก้านะครับก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับทั้งศูนย์และก็เก้านะครับแต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ เพราะว่าศูนย์ชนมากกว่าเก้านะครับประมาณสองสูตรนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเก้าชนกับเลขกำลังวันนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมจะชอบไปที่ ชุดสามตัวนะครับหกศูนย์เก้า หกศูนย์แล้วก็หกเก้านะครับ ก็ยังไงลองนำไปพิจารณาดูนะครับค่อนข้างที่จะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับทั้งสองสูตรนะครับก็เน้นคู่หกไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ชุดรองใครชอบ ชุดรองเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับส่วนตัวก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะชอบไปที่คู่ที่มีหกนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งสองแนวทางนะครับก็หวังว่าแนวทางจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาพลาดไปทั้งสองสูตรนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับเดินแค่เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆสมาชิกนำไปใช้ก็นำไปใช้อย่างมีสตินะครับย้ำเสมอว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ